สวัสดีครับผมมาพบกับช่องทนายต้อ Channel ก็อีกแล้วนะครับ ผมทนายต้อนะครับผม วันนี้ก็เป็นคลิป Unbox นะครับ Unbox นะครับ ตัวของหูฟัง AirPods Pro นะครับผมที่ซื้อมาในช่วงปลายปี 2021 นะครับ หูฟังตัวนี้นะครับ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อตุลาคม 2019 นะครับ 2 ปีมาแล้วทำไมผมยังต้องเลือกใช้ตรงนี้อยู่นะครับ มาฟังเหตุผลนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง unbox นะครับ เมื่อแกะซีลออกนะครับ เปิดกล่องขึ้นมา ก็จะพบกับเมนูน่าจะเป็นคู่มือนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูในนี้ นี่คือตัวหูฟังนะครับ หลายๆคนนะครับก็คงเคยเห็นในช่องต่างๆนะครับ เพราะว่าได้ไปรีวิวไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับปี2ปีก่อนแล้วนะครับ ขออนุญาตให้ดูนะครับผม ก็จะเป็นตัวของหูฟังนะครับ ประมาณนี้นะครับ เงาเงามันๆนะครับ ตอนซื้อมาเนี่ย ตัวของพนักงานได้ถามว่าพี่จะเอาเคสไหมนะตอนนี้แต่ว่าผมมองว่าก็ไม่น่าจะต้องใช้เคสอะไรนะครับแต่ให้ดูตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่นะครับ ที่ผมใช้อยู่จะเป็นหูฟัง True Wireless ของหมีนะครับนะฮะดูเทียบ side by side นะครับ side by side นะครับผม ประมาณนี้นะครับ side by side ดูความหนานะครับ ดูความหนา ประมาณนี้นะฮะความหนา หูฟังหมีที่ใช้อยู่ก็จะเป็นหูฟังแบบ in-ear เหมือนกันนะครับ นี่คือเหตุผลที่ทำไมผมถึงเลือก AirPods Pro ว่าผมชินกับการใช้หูฟังแบบ in-ear นะครับผม นี่ของหมีนะ โอเค เดี๋ยวมาดูพระเอกของคลิปนี้นะครับ เป็นหูฟัง อ่ะ ผมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ พอเปิดขึ้นมาปั๊บนะครับ เท่าที่ไปดูแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้ไปใกล้กับอุปกรณ์นะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ Apple ที่ผมจะมาทำในคลิปนี้นะครับ เป็น iPad Pro นะครับ Pro 2021 นะครับ ของปีนี้นะครับ พอผมกดเชื่อมต่อนะครับปึ๊บ นะฮะก็จะหมุน หมุนนะหมุน อ่ะฮะ นี่ก็เขาจะบอกวิธีการใช้นะครับก็กดข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตั้งนะครับ ก็เริ่มต้นมานะครับตัวหูฟังก็จะมีแบตเตอรี่มาให้ 75% นะครับตัวเคสจะมีแบตเตอรี่มาให้ 58% นะครับตามภาพเลยนะครับผม เสร็จสิ้นนะครับ โอเค ผม ได้หูฟังแล้วนะครับผมก็จะ ลองดูนะครับ เอามาลองดูนะครับเก็บไว้ ตัวหูฟังเนี่ยนะครับก็จะมี ตัวของอักษรบอกนะครับซ้ายกับขวาตัวนี้ขวานะครับ แล้วก็ซ้าย เสียงทุกอย่างเงียบไปเลยจริงๆ เงียบไปเลย เนี่ยฮะเพราะว่า ผมการควบคุมเสียง ตัดนะครับ คือเมื่อสักครู่เนี่ยเสียง ม่านข้างหลังเนี่ยนะครับเพราะว่าผมเปิดพัดลมอยู่เนาะเสียงก็จะพัดปึ๊บปั๊บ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 แต่ว่าพอผมกดโหมดตัดเสียงนะครับ เงียบไปเลย เสียงพัดลมได้ยินเสียงเบาๆ ผมไม่แน่ใจว่าในคลิปเนี่ยจะมีเสียงพัดลมเข้าไปไหมนะครับ แต่ว่าเสียงพัดลมเนี่ยตอนนี้ได้ยินเสียงเบาเบามากๆ นะครับถ้าปิดพัดลมไปเนี่ยผมว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เสียงแอร์เปิดแอร์อยู่ด้วยนะแต่ว่า ตอนนี้ไม่ได้ยิน คราวนี้ผมจะเปิดโหมดที่รับฟังเสียงภายนอกนะครับ อ่ะนี่ก็คือ โหมดรับฟังเสียงภายนอกนะครับซึ่ง โหมดรับฟังเสียงภายนอกนี่นะครับ ได้ยินเสียง พัดลมนะครับ ได้ยินเสียงม่านเบาๆนะครับที่สำคัญนะครับโหมดรับฟังเสียงภายนอกเนี่ย คุณจะได้ยินเสียงของคุณเนี่ยนะครับในหูเนี่ย ชัดขึ้น ซึ่งไม่เหมือนกับตัวของหูฟัง in-ear ปกติ นะครับถ้าหูฟัง in-ear ปกติแบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ยนะครับ เวลาคุณเข้าไปในหูคุณแล้วคุณพูดเนี่ยมันจะอื้อในหูอื้ออื้ออื้อก็คือไม่ได้ยินนะฮะ เหตุผลที่ทำไมมันถึงไม่รู้สึกอื้อนะครับเพราะว่า เขาจะมีช่องนะครับช่องที่จะให้ปรับความดันในหูเรานะฮะลมในหูเรากับภายนอกนะฮะ ให้มีความสมดุลกันให้รู้สึกว่าเวลาเราใส่นะฮะเรารู้สึกว่า เราสบาย นะครับคล้ายๆกับเอาหูฟัง Ear แบบว่าที่ไม่มีตัว in-ear นะใส่เข้าไปในหูเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็ดูรีวิวมาแล้ว ก็ ไม่นึกว่าจะทำได้ดีขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง กดแบบปิดนะครับ ปิดตรงนี้นะฮะ โอเค ถ้าปิดนี้นะฮะ จะเหมือนกับหูฟัง in-ear ปกติ แต่หูฟัง in-ear ปกติเนี่ย เขาจะไม่มีระบบการระบายอากาศในหูนะ ตอนนี้ใช้แบบปิดนะ เสียงพัดลมเนี่ยดังกว่าการตัดเสียงรบกวนนะครับ ได้ยินเสียงผ้าม่านข้างหลังเล็กน้อย เล็กน้อย ก็เหมือนหูฟัง in-ear ปกติก็คือมันอุดหูเราไว้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเปิดโหมดตัดเสียงรบกวน ดับเลย ทุกอย่างดับเลย ดับ ไม่ได้ยินเสียงเลย <laughs> มันดับจริงๆมันดับจริงๆ ดับแล้ว ทำให้รู้สึกว่า ทำได้ยังไง <laughs> อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง ดับจริงๆ อ่ะคราวนี้ เดี๋ยวผมลองทดสอบการ ฟังเพลงนะครับ เอาเป็นเพลงของ คาริมานะครับ คาลิมบ้านะครับ คาลิมบ้าทิ้งไว้ในใจ นะครับ เดี๋ยวมาให้ดูนะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เปิดเสียงสุดนะตอนนี้ เดี๋ยว stop ก่อน คุยก่อน ปกติแล้วเนี่ย ตัวผมเนี่ยนะครับ ตัวผมจะไม่ใช่คนแบบอินกับการฟังเพลงที่แบบ ต้องมีคุณภาพสูง เพลงที่แบบสุนทรีอะไรมากนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย เวลาฟังเพลงเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ยกเว้นขับรถนะครับ ก็เปิด ในรถนั่นแหละครับ เปิดขึ้น 93 ก็ฟังไปนะครับ ส่วนมากถ้ามีเวลาก็จะ ดู YouTube คลิปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอไปฟังดูแล้วเนาะ ตัวนี้เดี๋ยว ขอฟังอีกรอบนึงแล้วจะอธิบายนะครับ ตอนนี้นะครับผมฟังเพลงเลยที่ใช้โหมด ติดตามศีรษะนะครับ โหมดติดตามศีรษะหมายถึงอะไรหมายถึงว่า แม้ว่าเราจะใส่หูอยู่นะแต่ว่า เวลาเราหันมาทางนี้นะครับเสียงก็จะอยู่ทางนี้ แต่ครั้งนี้จะเบาลงแต่ครั้งนี้จะดังขึ้นเพราะว่าหน้าจอจะอยู่ตรงนี้ นะครับแต่ถ้าหันอย่างเงี้ย เสียงทางนี้ก็จะดังขึ้นเสียงนี้ก็จะเบาลง นะครับ แต่ถ้าเขียนว่าโหมดอยู่กับที่นะครับหันซ้ายหันขวาก็จะได้ยินเสียงเท่ากัน อ่ะ โอเค เดี๋ยว ขอถอดก่อนจะได้คุยกัน ครับผม ก็หูฟัง AirPods Pro นะครับ เป็นหูฟังซึ่งผลิตในล็อตของ เดือน 8 นะครับเดือน 8 ปีนี้วันที่ 29 เดือน 8 ปีนี้น่าจะเป็นล็อตเดียวกันกับ iPhone ที่ผมซื้อมานะครับ ถามว่าดีไหม นะครับ บอกคำเดียวว่าดีดีดีกว่าที่คิดนะครับดีกว่าที่คิด คุ้มค่าเงินไหมไปคิดเอาเพราะว่า กระเป๋าใครกระเป๋ามันนะครับ คุ้มค่าเงินไหมไปคิดเอากระเป๋าใครกระเป๋ามันไม่ใช่กระเป๋าเราไม่ได้ใช้กระเป๋าตังค์เดียวกันนะครับ ส่วนในกล่องนี้นะครับก็จะมี สายชาร์จมาให้นะครับเป็นสายชาร์จLightning to Type C นะมาให้หนึ่งเส้นแต่ว่าผมใช้สายของ iPhone อยู่น่าจะไม่ได้ใช้ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวของ ตรงนี้นะฮะจะมี in-ear ในส่วนของ ตัวสำรองนะครับจะมีมาให้ นะครับไซส์ต่างๆนะ ก็สามารถเปลี่ยนได้สมมติหูเรา ไม่พอดีแล้วก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ ก็แต่ว่าผมลองใส่ดูแล้วก็ พอดีนะครับพอดีก็สามารถที่จะใช้ได้ส่วนอันนี้ก็เก็บไว้เป็นอะไหล่นะครับเผื่ออนาคต ทางภรรยาหรือว่าทางลูกสาวจะใช้ก็จะได้เอามาใช้กันนะครับ ดีครับ นะครับ ก็โดยรวมนะครับ หูฟังนี้นะครับ เป็น small talk นะครับ เพราะว่าใจจริงตอนที่จะไปซื้อก็คือจะไปซื้อ small talk มาใช้ในการคุยงานนะครับ เพราะว่าใช้หูฟังตรงนี้แล้วเนี่ย มันถามว่าดีไหมตรงนี้ซื้อมาพันตรงนี้พันกว่าบาท ก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ ดีแต่ว่าด้วยฟังก์ชันด้วยอะไรแล้วเนี่ย มันยังไม่ครบเครื่องนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้นะตรงนี้ยังใช้ได้แบตก็ยังได้นะครับ ไม่ได้เสียนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จก็เป็นType C เหมือนกันนะครับ ตัวหูฟังตรงนี้นะ ก็สรุปก็คือ ของตัวนี้ ถามว่าดีไหมดีนะครับจะซื้อแนะนำให้ทุกคนซื้อไหมก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับ เพราะว่าด้วยราคามันก็หลายหลายตังค์อยู่นะครับ แต่ลองเอามาใส่หูเราอะคือเราไปดูรีวิวอะเราซื้อก่อนซื้อหลังเขาเป็นปีอะ2 ปีอะนะครับ พอเราไปดูรีวิวอะเราก็ไม่เข้าใจว่ามันจะต้องเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่ได้ยินในหูเขาอะนะฮะแต่ว่าในตัวของตามช็อปมันก็ถ้าใครเคยไปช็อป Apple นะช็อปของ iStudio ก็ได้ พวก AirPods Pro อย่างเงี้ยนะครับเขาอะไม่ให้ลองนะเขาจะใส่กรอบใส่กล่องแล้วก็เป็นสีเป็นกระจกแล้วก็โชว์ตั้งโชว์อย่างเงี้ยตั้งโชว์อย่างเงี้ยแหละเนี่ยตั้งโชว์อย่างเงี้ยแล้วก็โชว์ไปถามว่าแต่ว่าเราอยากเอามาใส่หูเราอยากฟังเนี่ยได้ไหมมันก็ไม่มีให้ลองนะครับ มีแต่ iPod Max AirPods Max นะครับ ลองได้ AirPods Max แต่ว่าเราก็ไม่อยากได้เพราะว่ามันเถอะทะ เราเอาใช้มาทำงานนะ AirPods Max จะเป็นอย่างนี้นะครับปิดทั้งหูเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจลองซื้อมาใช้นะครับ ก็เลยเอามาแกะกล่องนะครับ เอามาให้ดูกันว่าลักษณะของAirPods Pro ตัวนี้นะครับ แม้ว่าจะซื้อในปลายปี 2021 นะครับ ก็ยังถือว่าสำหรับตัวผมนะ ก็ยังถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ยังคุ้มค่าเงินอยู่ที่จะเสียตังค์ซื้อมานะครับ เพื่อมาใช้มัน ยิ่งได้ฟังประสิทธิภาพเสียงทดสอบเมื่อสักครู่นะ แค่นิดหน่อยนะฮะ แค่ประมาณสัก2-3 นาทีนะ ก็ทำให้รู้ว่าโอเค คุ้มละที่จะซื้อตรงนี้มานะครับผม ก็unbox AirPods นะ AirPods Pro นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ เผื่อจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ได้ดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแกะกล่องสินค้าต่างๆแล้วแต่ว่าไม่ใช่ช่องไอทีเนาะตรงนี้ต้องเข้าใจซื้อมาใช้เอง ซื้อมาใช้ทำงานนะครับ ซื้อมาใช้ทำงานทนายความนะครับ แล้วก็ข้อกฎหมายแล้วก็ท่องเที่ยวนะครับ จะทำให้ดู3เรื่องหลักๆนะครับ ท่องเที่ยวก็จะเป็นเรื่องของการไปเที่ยวไปกินตามสถานที่ต่างๆนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ